โรงเรียนบ้านหนองสาหร่ายยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติหน้าที่ครั้งที่หนึ่ง ของนายเด่นศักดิ์อิงอาจ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองสาหร่ายด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้รับการประเมิน นายเด่นศักดิ์อิงอาจ เกิดวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสาม ภูมิลำเนา สามสิบสี่ หมู่ ห้า บ้านสำราญ ตำบลหนองแคน อำเภอปทุมรัฐ จังหวัดร้อยเอ็ด ประวัติการศึกษา มัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนวาปีปทุม อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม มัธยมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนเรืองวิทยา อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ปกส.สูง วิชาเอกสุขศึกษา วิทยาลัยครูบ้านสมเด็จเจ้าพระยากรุงเทพมหานคร กสบ วิชาเอกประถมศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาสารคาม กสม สาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตำแหน่งครูสองระดับสอง โรงเรียนไตรคามศรีอนุสรณ์ อำเภอคูเมือง สำนักงานประถมศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โรงเรียนบ้านโนนคำน้ำจั้นใหญ่ อำเภอเสรภูมิ สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านหัวคู อำเภอเสรภูมิ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดูฝายใหญ่ อำเภอปทุมรัฐ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองสาหร่าย อำเภอทวัดบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านหนองสาหร่ายเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ชั้นอนุบาลมีสองห้องเรียนจำนวนเจ็ดคน ชั้นประถมศึกษามีหกห้องเรียนจำนวนสามสิบเจ็ดคน รวมนักเรียนชาย ยี่สิบเจ็ด คน นักเรียนหญิง สิบเจ็ด คน รวมทั้งสิ้น สี่สิบสี่ คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา ชาย สี่ คน หญิง สี่ คน รวม แปด คน นักการภารโรง หนึ่ง คน รวมทั้งสิ้น เก้า คน การปฏิบัติงานในหน้าที่ สิบ ตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ความสามารถในการอ่าน การเขียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย โรงเรียนมีการดำเนินการตามโครงการพัฒนา และการใช้ห้องสมุด ส่งผลให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ ดังต่อไปนี้ คะแนนโอเน็ตภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หก คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ คะแนน เอ็น ที ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ คะแนน อาร์ ที ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง รวมสองสมรรถนะ คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ตัวชี้วัดที่สอง ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนมีการดำเนินการตามโครงการที่พัฒนาประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอนของครู โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ โครงการพัฒนาสภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองลำดับที่สิบหก ในการแข่งขันละครคุณธรรม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ได้รับเชิญไปแสดงในงานวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดร้อยเอ็ด และแสดงให้คณะศึกษาดูงานจากโรงเรียนบ้านโคกมอน อำเภอจตุรพักตร์พิมาน ที่มาศึกษาดูงานการแสดงละครคุณธรรม พัฒนาอาคารสถานที่ได้แก่ทาสีอาคารเรียน และอาคารประกอบจากงบประมาณบริจาคของชุมชน โดยใช้แรงงานครูและบุคลากรทางการศึกษา ทำให้อาคารเรียนและอาคารประกอบดูใหม่ สวยสดใสงดงาม และทำจุดเช็คอิน ฮักนะหนองสาหร่าย ตัวชี้วัดที่สาม ผลการเรียนรู้เฉลี่ย ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก โรงเรียนมีการดำเนินการตามโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการจัดหาสื่อนวัตกรรม และส่งเสริมการใช้สื่อ ดี แอล ที วี ส่งผลให้คะแนนการสอบโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ตัวชี้วัดที่สี่ การบริหารงบประมาณและการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา โรงเรียนมีการดำเนินการตามโครงการที่ระดมทุนเพื่อพัฒนาการศึกษา ได้จัดกิจกรรมเชิญชุมชนมาร่วมทำบุญตักบาตรปีใหม่ในวันเด็ก เชิญชวนให้ผู้ปกครองร่วมบริจาคเพื่อทาสีอาคารเรียน ได้รับเงินบริจาคจำนวน สองหมื่นห้าพันสามร้อย บาท ส่งผลให้การทาสีอาคารเรียนที่ตั้งเป้าหมายไว้สำเร็จเกิดความสวยงาม เป็นประโยชน์สูงสุดต่อครูนักเรียนและชุมชน โครงการการเงินและพัสดุ การบริหารงานการเงินพัสดุ ตามระเบียบการเงินพัสดุมีความโปร่งใส ถูกต้องตรวจสอบได้และเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ ห้า การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ มีการดำเนินการตามโครงการพัฒนาประสิทธิภาพ การจัดการเรียนการสอนของครู ส่งเสริมสนับสนุนครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้ได้รับความรู้ความสามารถ เช่น เข้าร่วมประชุมทางไกล ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การจัดอบรมครูรอบรู้สุขอนามัยในโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ หก การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล โรงเรียนมีการดำเนินการตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม การประชุมประจำเดือน การปรึกษาหารือและจะสอดแทรกและเน้นเกี่ยวกับกฎระเบียบวินัย จรรยาบรรณ รวมถึงการสื่อสารข้อมูลผ่านช่องทางกลุ่มไลน์โรงเรียน เพื่อป้องกันการกระทำผิดกฎระเบียบวินัย จรรยาบรรณ โดยผู้บริหารประพฤติปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดี โดยยึดหลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส หลักการมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบ ส่งผลให้ครู บุคลากร และนักเรียนมีความสุข ตัวชี้วัดที่ เจ็ด การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนมีการดำเนินการตามโครงการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน โครงการวันเด็กแห่งชาติ โรงเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมกับผู้ปกครองและชุมชน เช่น การประชุมผู้ปกครองนักเรียน การประชุมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การเยี่ยมบ้านนักเรียน การประชุมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน การร่วมกิจกรรมประเพณีท้องถิ่น การจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ทำให้ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชนด้วยดี ชุมชนให้ความสำคัญและเกิดความตระหนักในการพัฒนาสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ แปด อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าโรงเรียน หรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน มีการกำหนดผู้รับผิดชอบการเกณฑ์เด็กเข้าโรงเรียน และจัดทำแผนการรับนักเรียน ประชาสัมพันธ์การรับนักเรียน เช่น ป้ายประกาศการรับนักเรียน เสียงตามสายของหมู่บ้าน การเยี่ยมบ้าน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนักเรียนเข้ามาศึกษาในระดับอนุบาล สอง จำนวน สาม คน และชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง จำนวน สาม คน คิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดที่ เก้า อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน มีการดำเนินการโครงการปัจฉิมนิเทศนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เพื่อแนะแนวศึกษาต่อของนักเรียน มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้และการสร้างแรงจูงใจ ในการศึกษาต่ออย่างหลากหลาย มีอัตราการศึกษาต่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยศึกษาต่อที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด สองคน โรงเรียนทวัชบุรีวิทยาคม ห้า คน และโรงเรียนเทศบาลหนองย่าม้า หนึ่งคน ตัวชี้วัดที่ สิบ ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนมีการดำเนินการตามโครงการพัฒนาทักษะและความสามารถในการสื่อสารภาษาอังกฤษผ่านเสียงตามสาย วิธีการดำเนินงานจะแต่งตั้งครูเวรและนักเรียนรับผิดชอบ การเปิดเสียงตามสายในช่วงเช้า ก่อนเข้าแถว และช่วงพักรับประทานอาหารกลางวัน เนื้อหาจะเน้นเพลงภาษาอังกฤษสำหรับเด็ก และบทสนทนาภาษาอังกฤษง่ายๆ โครงการทดสอบสอนทางไกลผ่านระบบ ดี แอล ที วี ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้รับความร่วมมือจากคณะครูและบุคลากรเป็นอย่างดี โครงการคัดกรองนักเรียนก่อนเข้าโรงเรียน มีจุดคัดกรองโดยวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ บันทึกชื่อและอุณหภูมิของนักเรียน มี คิว อาร์ Code ไทยชนะของโรงเรียน ได้รับความร่วมมือจากอสม.ประจำหมู่บ้าน มาร่วมคัดกรองร่วมกับครูเวรประจำวัน ทำให้ผู้ปกครองนักเรียนมีความเชื่อมั่นและมั่นใจในความปลอดภัย โรงเรียนบ้านหนองสาหร่าย ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง โรงเรียนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ในการปรับปรุงพัฒนาสถานศึกษาต่อไป สวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลายๆที่อ้ายตาถึงเห็นเด็กกะโปโลคนหนึ่ง มีค่าต่อคำว่า